ไหว้สวยๆสิคะ
ไหว้ไหว้แบบทูลหัว ทูลหัว
มาแกะของขวัญที่แฟนคลับให้ในวันเกิดกันค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะช่อง OumTTP ค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของอุ้มนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า กันยาค่ะ เป็นวันที่อายุอุ้มก็จะครบ สิบห้า ปีค่ะ ก็คือจะใช้คำว่านางสาวขึ้นข้างหน้าแล้วนะ อายุโตอย่างเดียวค่ะ แต่สมองยังคงเท่าเดิมอยู่ก็คือจะปัญญาอ่อนต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเป็น vlog หนึ่งวันของเรานะคะ เป็นการฉลองกินข้าวที่บ้านนะคะทำกันเองหนูไม่ได้ออกไปกินข้างนอกเพราะว่าจริงๆอะที่บ้านแอบถามอุ้มแล้วด้วยว่าอยากไปกินข้างนอกไหมแต่สิ่งที่อุ้มตอบก็คือไม่ตอนนี้เนี่ยเราก็จะถ่ายกันทั้งวันเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะขอแต่งหน้าก่อนเพราะว่าวันนี้เปิดมาแบบหน้าโทรมมากแบบเพิ่งตื่นเพิ่งเรียนภาษาจีนเสร็จแล้วก็แบบมานี่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลงสกินแคร์กันนะคะ คือตัวแรกที่อุ้มใช้เนี่ยมันจะเป็นพวกครีมบำรุงเอาหมวกออกก่อนแล้วกัน น่าจะถนัดกว่า จะบอกก่อนว่าเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นกันนะคะ พวกรอยดำรอยแดงต่างๆของสิวอุ้มนะคะ พวกแบบรอยต่างๆ ด้วยความที่ช่วงนี้อุ้มเป็นประจำเดือนนะคะ มันก็เลยจะทำให้พอมันมีสิวอะพอมันยุบลงไปเนี่ยมันก็จะมีพวกรอยต่างๆ ที่แบบยังหลงเหลือไว้ให้เราทรมานจิตใจอยู่นะคะ ก็เลยแบบว่าเออต้องไปหาครีมตัวนึงมา Mederma Intense Gel นะคะอุ้มหมายอินกับตัวนี้มากเลยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยลดรอยแดงจากเรื่องสิวต่างๆ หรือว่าใครที่เป็นพวกแผลผ่าตัดแผลคีลอยด์รวมถึงรอยแผลเป็นด้วยคือต้องบอกก่อนว่าอุ้มเคยใช้ตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ช่วงที่แบบเด็กๆแล้วหัวแตกตรงเนี้ยถ้าทุกคนเห็นรอยกันนะคะ คือช่วงนั้นนะแม่ก็ไปหาว่าเออมีตัวไหนที่ลดรอยแผลเป็นบ้างก็เจอตัวนี้นะคะ ก็เลยใช้มา แต่ว่ามันก็ลบลงไปแบบเยอะมากๆแล้วนะคะตัวนี้เภสัชกรในอเมริกาส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็คือแนะนำเลยนะคะเพราะว่ามันดังมากๆแล้วดีด้วย คือเนื้อเนี่ยมันจะเป็นแบบใสๆนะคะเป็นเนื้อเจลใสๆไม่มีกลิ่นไม่มีสีนะคะ ซึ่งอุ้มชอบตัวนี้มากเพราะว่ามันซึมไวด้วยทุกคน ตอนนี้มีซีไพลีนนะคะ ที่สกัดจากหอมแดงเนาะพอเราทาไปเนี่ยมันจะทำให้พวกสีผิวของเราเนี่ยมันสม่ำเสมอกัน มี allantoin ที่ช่วยลดการระคายเคืองที่เกิดจากสิวนะคะ เพราะหลายๆคนเนี่ยเวลาเป็นสิวเนี่ยก็จะมีความรู้สึกแบบเฮ้ยหน้าเรารู้สึกแบบมันระคายเคืองมันดูแบบยุบยิบยุบยิบอะไรเงี้ย
มีไลโปโซมนะคะ
เทคโนโลยีเฉพาะนะคะ พอเราทาลงไปบนผิวเนี่ย มันก็จะซึมเข้าได้อย่างดีเลย ไม่มีความแบบเหนียวเหนอะหนะใดๆทั้งสิ้น ก็เดี๋ยวเราจะทาลงไปบนรอยแผลเป็นของเรานะคะ แล้วก็รอยสิวนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยคือสามารถที่จะทาแค่วันละครั้งก็ได้ คือมันเป็นตัวเดียวเลยในท้องตลาดนะคะ ที่ทาแค่วันละครั้งแล้วเห็นผล นี่ก็คือแบบซึมไวมากพวกรอยต่างๆตรงเนี้ยที่อุ้มทาไปอ่ะคือซึมไปแล้วนะ ทาเสร็จแล้วเนี่ยสามารถที่จะลงเครื่องสำอางต่อได้เลยนะคะเผื่อใครแบบมีไปข้างนอกต่ออะไรอย่างงี้เนาะอ๋อมันไม่ใช่ว่าแค่ทาได้แค่หน้านะคะ คือสามารถทาได้ทั้งตัวเลยพวกแบบสมมติขาโดนยุงกัดอะไรเงี้ยรอยมันก็จะค่อยๆจางลงเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราทาทุกวันเนาะอะอย่างเช่นเราวิ่งวิ่งอยู่แล้วหกล้มใช่ไหมคะแล้วมีตัวนี้พอดีเนี่ยล้างแผลสะอาดแล้วทาตัวนี้ไปเลยอะแบบยิ่งทาเร็วมันก็จะยิ่งดีนะคะ แผลเราที่เป็นแบบพวกรอยต่างๆ ของเราที่เป็นเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยมันก็จะจางไปไวขึ้น อันนี้แนะนำนะคะว่าควรทาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คืออย่างน้อย แปด สัปดาห์สามารถหาซื้อได้ที่บูธวัตสันและก็ร้านขายยาได้เลยค่ะ หรือว่าจะซื้อผ่าน Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้นะคะ search ว่า Mederma ได้เลย มันก็จะขึ้นให้เลยนะคะ สามารถซื้อได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวอุ้มจะไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีว่าต่อไปเนี่ยอุ้มจะทำอะไรนั่นเอง ตอนนี้นะคะก็อยู่บนรถแล้วนะ เดี๋ยวจะไปซื้อของมาทำกับข้าวกินนะคะ ก็เดี๋ยวจะถามคุณแม่ก่อนว่ามื้อเย็นของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้างแม่ มื้อเย็นมีอะไรบ้าง
ยำปลาดุกฟู แกงส้ม
ได้
กุ้งแช่น้ำปลา
ได้
หมูสามชั้นทอด
ได้
หลนปู
ได้ มันเยอะไปปะวะ
นี่คุณแม่มีอะไรจะให้คะ
ไม่ให้เงินค่ะ
ไหว้สวยๆสิคะ
ไหว้ไหว้แบบทูลหัว ทูลหัว
ขอบคุณค่ะ
ขอให้สมองดีๆ
ถึงก็สมองดีอยู่นะเราด่าปัญญาอ่อนปะวะ
เวลา เวลาเรียนจะได้จำได้ดี
ทำได้อยู่ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ตลาดนะคะ เพื่อไปซื้อของมาทำนั่นเองแล้วเมนูก็จะมีประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะคะแล้วเราดูอีกทีว่า จะได้อะไรเพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะคะ ยังแยกผักไม่ออกเลยเอาจริงๆไหม ตอนนี้นะคะก็คือรอคุณแม่แกะกุ้งอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมารอทำอาหารนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยด้วยอ๋อเมนูวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกของดองแล้วก็ของดิบ คืออุ้มเป็นคนที่ชอบกินพวกอย่างนั้นมากๆนะคะ โดยเฉพาะแบบกุ้งดองแซลมอนดองปูดองเนี่ยคือแบบมันเป็นประกายในตาเลยว่าชอบมากๆ คือชอบมากๆอ่ะแบบมากๆเลย กินเยอะนะคะ ก็เลยให้คุณแม่ทำเมนูส่วนใหญ่ก็เป็นเมนูที่เลือกเองด้วย
เยอะ
เอางอดิ
โอ้ฉันแขนใหญ่มากโอ้ฉันจะแกตัดลงฉันจะฟันคอแก
ฉันไม่ได้เป็นคนตัดลุงตัดลงเลย ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายแล้วหนุ่นเราจะมาแกะของขวัญที่แฟนคลับให้ในวันเกิดกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆก่อนนะคะ แบบบางคนก็เพิ่งส่งมาวันนี้เหมือนกันนะคะ ก็อาจจะได้แบบหลังจากนี้นิดนึงเนอะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงว่าได้อะไรบ้างค่ะ
อันนี้หนึ่งสอง สามสี่ แล้วก็ห้าค่ะ
แล้วก็มีอันนึงเป็นอันที่หกนะคะ คือเราจะต้องแกะออกจากกล่องก่อน เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะตายได้ค่ะ ก็เลยเออเอาออกมาให้น้องแบบสูดอากาศสักนิดนึงเนาะ รวมแล้วก็คือหกชิ้นนะคะของวันนี้เนาะ ก็อย่างแรกนะคะเป็นเจ้าตัวแคคตัสตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นกระบองเพชรนั่นเองเนาะ คืออย่างที่อุ้มบอกไปว่าอุ้มจะต้องแกะออกจากกล่องก่อน <laughs> เพราะไม่อย่างนั้นน้องจะตายได้นะคะ จะมีทั้งหมดสามต้นนะคะ คือแบบน่ารักมากดูดิ นี่ คือแอบเอาไปไว้ข้างนอกนะคะ เพราะปกติเวลาเลี้ยงกระบองเพชรของอุ้มเนี่ยก็จะไว้ข้างนอกให้น้องได้รับแสงด้วยเนาะ ก็คือน้องแอบโดนแทะไป ก็จากร้าน Cactus underscore eating นั่นเองเนอะก็มีเขียนการ์ดมาให้ด้วย
Hbd นะคะ มีความสุขมากๆร่างกายแข็งแรงเฮงรวยๆค่ะ จะติดตามช่องนี้ตลอดไปนะคะในคลิปสนุกๆมาเรื่อยๆเลย ถ้าดูคลิปส่งเครื่องเขียนจังก็เดี๋ยวไว้อุ้มทำเพิ่มให้นะคะ
ลองไปดูกันได้นะคะเดี๋ยวจะถึงชื่อจีไว้ให้อีกรอบค่ะ นี่ซองที่สองเป็นอันนี้นะคะคือไม่ได้เขียนอะไรไปข้างหน้าเดี๋ยวเรามาแกะละกัน อ่านี่อันนี้ก็จะเป็นอันที่พี่เขาให้มานะอุ้ยซองน่ารักจังเลยอ่ะ นี่ก็จะเป็นแบบโอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ มีความเป็นแบบพวงกุญแจด้วยอุ้ยน่ารักอ่ะ คืออุ้มเป็นคนที่ชอบเก็บพวงกุญแจอยู่แล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวเอาไปห้อยเพราะว่ามีซุ้มเดียวไว้ห้อยพวงกุญแจอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีเป็นโพลารอยด์นะคะ
คืออุ้มจะบอกว่าอุ้มชอบรูปนี้มากตั้งแต่ถ่ายรูปลงไอจีมาทั้งหมดนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะอุ้มมีความสุขมากๆนะคะเขาติดตามอุ้มมาตั้งแต่ตอนประถมเลยตอนนี้อยู่มสามแล้ว นานมาก
อยากเจอตัวจริงอยากถ่ายรูปด้วยซับอุ้มต ลอดนะคะ ก็คือน่ารักมาก ขอบคุณนะคะ
แล้วก็มีทิ้ง ไอ จี ไว้ให้ด้วย เขาบอกว่ามาส่องได้นะ ได้เลยดิมจะส่องนะคะซองต่อไปนะคะซองที่สามของเราเป็นอ่ะฝั่งนี้บ้าง ข้างในก็จะมีเป็นอะไรอ่ะ โอ้ยน่ารัก จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนี่คัตเตอร์เรา อย่างแรกคือจะมีกระเป๋า นี่น่ารักมาก
ชุบชุบเป็นแบบอย่างเงี้ยก็คือใส่ได้หลายช่องมากจะบอกว่าคุณแม่เป็นคนที่พยายามให้ Oum ใช้กระเป๋าแบบนี้บ่อยมากคุณแม่บอกว่าเนี่ยฉัดถือกระเป๋าไปบ้านได้แล้วนะเลิกไปตัวเปล่าเพราะปกติเวลาไปข้างนอก Oum ก็จะมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็เดินออกไป
ก็เดี๋ยวอุ้มเอาไปใช้นะคะ ก็คือได้กระเป๋าแล้วเนอะอ่ะแล้วก็มีปากกาแท่งหนึ่งน้องเป็นลายสนุปปี้ด้วยนี่ แล้วก็มีอันนี้นะคะ เป็นเหมือน feel กิฟต์ไหม ใช่เป็นกิฟต์นะคะ กิฟต์ติดผมอย่างนี้อ่ะแล้วก็มีเป็น wristband ค่ะ
เขียนว่า Happy Birthday นะคะพี่ Oum ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เฮงๆรวยๆนะ ก็หนูไม่รู้ว่าจะให้การ์ดอะไร แต่อยากให้ของขวัญเป็นชิ้นๆแล้วพี่ Oum นะคะ เอฟ ซี ค่ะไม่รู้ว่าจะชอบหรืออ่านหนูให้ด้วยใจนะคะ
น่ารักมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ อันนี้คือไม่มีเขียนชื่อ ไอ จี หรือแบบชื่อมาให้ด้วยนะ หนูก็ไม่รู้ว่าจะเรียกทุกคนว่ายังไงดี รอบนี้มาเป็นซองนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกัน ข้างในมี เราแอบเห็นข้างในแล้ว นี่อะเราให้ดูก่อนว่าเป็นอันนี้นะคะ เป็น liquid tape เราจะบอกว่าขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าหมดแล้ว แล้วก็การอยู่พอดีนะคะ ก็คือเยี่ยม กระดาษซับมันไหม เห็นข้างหลังเขียนอยู่ ชิมน้องก็จะเป็นแบบกระดาษซับมันนี้ คือจะบอกว่ากระดาษซับมันเป็นสิ่งที่อุ้มชอบมาก เพราะว่าอะไร เพราะเป็นคนหน้ามันตลอดเวลา
ก็เขามีอันนึงให้มานะคะ เป็นอันนี้เนอะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่า เป็นแบบพวกสติกเกอร์อย่างนี้อะแล้วก็มียางมัดผมเอาแล้วมีเข็มกลัดโอ๊ยจะบอกว่าเข็มกลัดอันนี้น่ารักมาก นี่
ว่า Happy Birthday นะคะ สุขสันต์วันเกิด ขอให้ปีนี้มีความสุขมากๆค่ะ
สุขภาพแข็งแรงตลอดปีเลยนะคะ ขออะไรก็ขอให้สมหวังอย่างนั้นเลย น่ารักแบบนี้ตลอดไปเลยนะ ติดตามผลงานมาตั้งแต่ยังเด็กเลย จะคอย support ตลอดไปเลย
ค่าของอาจจะน้อยหน่อยนะหนูว่าไม่น้อยนะ มันก็เยอะอยู่นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ support กันนะคะ คือเรามาแกะกล่องกันบ้างดีกว่า ร้าน Case by ซี วาย เอ็น นะคะ เป็นร้านเคสที่ชอบมาก ชอบมาตลอด ดูข้างในกันดีกว่า
เขียนว่า Happy Birthday นะคะน้อง Oum มีความสุขมากๆสดใสน่ารักแบบนี้ไปตลอดเลยนะ ขอบคุณที่รีวิวให้ร้านตลอดเลยค่ะ
อันนี้เป็นชุดทำเคสมินินะคะ นี่
ก็จะมีความเป็นแบบชุดทำเคสต่างๆนะคะ พวกเรซินถ้วยกากเพชรหรือว่าของตกแต่งอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถที่จะทำลงไปบนนี้ได้เลย
คือมันจะเป็นเคสแบบนี้ทุกคน คือมันน่ารักมากอ่ะ อันนี้ที่เป็นกิ๊บต๊อกนะคะ คือกิ๊บต๊อกน่ารักมากทุกคนดูดิ มันเขย่าข้างในได้อ่ะ
ใครสนใจนะคะ ก็ลองไปตามที่ร้านของพี่เขาได้เลยนะคะ เพราะว่าแบบน่ารักมากๆ มีเคสหลายแบบให้เราเลือกเลยนะ
ชิ้นที่หกนะคะ เป็นอันนี้เลย นี่ ก็คือเป็นกล่องใหญ่มาก แล้วเขาเขียนข้างในกล่องว่าระวังแตก ระวังแตกของเขานี่คืออะไรคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่า นี่ข้างในก็คือมีความเป็นกล่องอีก อีกชั้นหนึ่งนะคะเราเริ่มสงสัยแล้วเขาส่งอะไรมาให้ แล้วเปิดเปล่า ก็คือแพ็คมาอย่างดีเวอร์ เรามาดูข้างในกันค่ะ ชุบชุบ โอ๊ย น่ารักมากเลยอะ โอ้
เขาเขียนว่าสุขสันต์วันเกิดนะ มีความสุขมากๆค่ะทำคลิปออกมาบ่อยๆค่ะ แล้วก็มีทิ้ง ไอ จี ไว้ให้
พี่ไฟปะใช่ปะเรามาแกะดูข้างในกัน โอ๊ย น่ารัก เลยอะมีความเขียนข้างหน้าว่าแบบ Happy Birthday นะคะ เขียนวันเกิดหนูแล้วก็มีความว่าชื่อหนูอยู่ด้วย น่ารักมาก มีรูปทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็สามารถเปิดไฟได้ด้วย โอ้ยน่ารักอ่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเอาไปตั้งโชว์แบบประมาณตรงนี้เนาะจัดห้องดีๆแล้วเดี๋ยวเอาน้องไปวางนะคะ ก็คือน่ารักมากขอบคุณมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนอะสำหรับการแกะของนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันอีกทีนะคะ ตอนเย็นว่าเราจะกินอะไรนั่นเองค่ะ ก็ตอนนี้นะคะอุ้มก็ไปเปลี่ยนเสื้อมานะคะ เพราะว่าชุดเดิมมันร้อนมาก แล้วก็ไปอาบน้ำมาด้วยรอบหนึ่งนะคะ อืม ก็หิวอ่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามากินข้าวกันค่ะ ไม่ไม่มีที่คีบอ๋อ ขอใช้มือแล้วกันเนาะ
กินกับข้าว อะไรจะมีความสุขขนาดนั้น ฮะ อะไรจะมีความสุขขนาดนั้น
อะไรขนาดนั้นเลย
อยากกินกุ้งแช่น้ำปลานานมาก
อะไรจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you.
มาไม่ได้ฟัง
Happy birthday to you.
เฮีย
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
ทำไมมันดูจำใจวะ
เช็ดน้ำลายด้วย
you.
เช็ดน้ำลายด้วย
เย่
อธิษฐานก่อนเร็ว
ทำไม
อายุครบสิบห้าแล้ว
โอ้ ต้องเป่า
เอาสิจ้า
ก็
เออดีดีไอเดียดี
ทำไม เย
แก่ขึ้นอีกปีแล้ว แก่แล้ว
หนูสามารถกินหมดได้ภายในคืนนี้
ก่อนหน้าอุ้มน่าจะชอบกิน
ค่ะนี่ค่ะ
อ่าอวยพรหน่อยค่ะ
ไปพรค่ะ
เป็นเด็กดีนะจ๊ะ ห้ามดื้อนะคะ
ยากเกินไป
อวยพรน้องหน่อย
มันริมหน่อย มันตกเมื่อกี้
ขอให้กินไอติมได้อร่อยแบบนี้ทุกปี
เย่ โคตรแย่
หน้าตาสวยขึ้น
แล้วตอนนี้ไม่สวยอ่ะ
อืมขอให้หน้าตาดีขึ้นแต่น้อยกว่าฉัน
โอ้ย งง ก็นะคะนี่ก็คือจบคลิปแล้วเนอะก็คือวันเกิดของหนูก็จะมีประมาณนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เซอร์ไพรส์เพราะว่าเลือกเองทั้งหมด <laughs> ก็พวกเค้กหรือว่าต่างๆ อาหารก็เลือกเองทั้งหมดค่ะ ขอบคุณทุกคนที่แบบมาอวยพรด้วยนะคะ ได้พยายาม repost ให้ครบใน ไอ จี ครบทุกคนแล้วนะคะ ก็ค่ะถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวค่อยรอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย